อีกห้าวันจะถึงวันปีใหม่ หญิงชราดีใจเมื่อลูกสาวคนเดียวที่ไปทำงานต่างจังหวัดส่งข่าวมาบอกว่าจะกลับบ้าน หญิงชราอยู่กับเจ้าแมวคู่ใจชื่อเจ้าทองดี เจ้าทองดีอยู่ข้างๆหญิงชราเสมอ ทุกๆวันหญิงชราจะไปนั่งรอรถบัสมาจอดหวังว่าจะใช่คันที่ลูกสาวเดินทางมาด้วย เขาทำอย่างนี้ทุกๆวันจนเข้าวันที่สามแล้ว อีกสองวันจะถึงวันปีใหม่ยังไม่มีวี่แววว่าจะเดินทางมาถึง หญิงชรารอแล้วรอเล่า จนวันนี้วันเข้าวันที่สี่แล้วเขาได้รับข่าวร้ายรถบัสโดยสารที่เดินทางมาที่นี่ เกิดไฟไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต หญิงชราเศร้าใจ ยังไม่รู้ชะตากรรมของลูกสาว เขาภาวนาขอให้ลูกสาวปลอดภัยหรือไม่ได้เดินทางมากับรถคันที่เกิดเหตุ คืนที่นอนไม่หลับมีเจ้าทองดีอยู่ข้างๆ วันนี้วันที่ห้าวันสิ้นปี แต่ด้วยความหวังหญิงชราไปรอรถบัสที่เดิมด้วยความเศร้าใจ ใกล้ค่ำแล้วรถบัสคันสุดท้ายเดินทางมาถึง มีหญิงสาวเดินลงมาคนสุดท้าย แต่ก็ไม่ใช่ลูกสาวของเขา เขาจึงกลับบ้านไปด้วยความหมดหวัง ตอนนี้เที่ยงคืนพอดี ทันใดนั้นเองในเงามืดก็มีใครคนหนึ่งเดินมาที่เขา ใช่จริงๆ ลูกสาวของเขา เขาปลอดภัยดีและได้กลับมาหาผู้เป็นแม่แล้ว ขอบคุณวันปีใหม่ปีนี้ที่ได้มอบความสุขให้พวกเรา สุขสันต์วันปีใหม่